สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อเฉลิมชัยนะครับ จำเนียรดำรงการนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัทประกิตมอเตอร์เซลสาขาโพธาราม วันนี้นะครับ เซลเบลนะครับจะ ขออนุญาตเอ่อเซลเบลนะครับ จะไปแนะนำรถนะครับ All New Isuzu นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ รุ่น ตัวนี้เลยนะครับ สี่ประตู แอล ดี เอ นะครับ เดี๋ยววันนี้เบลจะไปส่งมอบลูกค้านะครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้โห เห็นหล่อๆแบบนี้เนี่ย ใช้เงินออกรถนะครับ เล็กน้อยมากเลยนะครับ สัญญาอนุมัติง่ายนะครับ ของแถมจัดเต็ม เรามาดูกันว่า ภายในเนี่ยเป็นยังไงกันเนาะ นะครับ รุ่นนี้จะเป็น สี่ ประตูนะครับ แอล ดี เอ นะครับ ภายในก็จะมีหน้าจอนะครับ เจ็ด นิ้วนะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับ ภายในสวยงามมากนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามีทั้งสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์นะครับ ให้ลูกค้าดูกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ หน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์จังหน้าโครเมียมมีไฟตัดหมอกให้ครบนะครับ คุณลูกค้า แล้วก็สีนี้เนี่ยมาแรงมากเลยนะครับ เป็นสี บรอนซ์นะครับนี่ หล่อๆเข้มๆไปเลยครับผม แมทกับกระจังหน้าด้วยนะครับ เรามาดู วันนี้นะครับ เบลเนี่ยติดล้อ แม็กให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นของแถมนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินนะครับอ่าเรามาดูแม็กลานนะครับ ลายแม็กหล่อๆเลยครับ ลูกค้า ทีนี้ มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ใครชอบดุๆเข้มๆนะครับ มีให้เลือกนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับที่รับชมอยู่นะครับอสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง หก นะครับ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เซลเบลจัดให้นะครับ อยู่ที่บริษัทปกิจมอเตอร์เซลสาขาโพธารามนะครับ ถ้ามาไม่ถูกเนี่ยโทรสอบถามได้นะครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับรถรุ่นนี้หล่อๆเท่ๆนะครับ โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นแค่ ดาวต่ำนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ ผ่อนไม่แพงนะครับ ถ้าลูกค้า สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ของเรามีทั้ง ดีลเลอร์นะครับ สาม สาขา สาขาปากเกร็ด ราชบุรี สาขาปากเกร็ด บ้านโป่งนะครับ สาขาปากเกร็ดมอเตอร์เซล สาขาโพธาราม และเบลนะครับ อยู่ที่ปากเกร็ด มอเตอร์เซล สาขาโพธารามนะครับ คืออยู่ บริเวณ แยกหนองโคนะครับใกล้ๆกับวัดหนองรีนะครับ ถ้ามาไม่ถูกย้ำอีกทีนึงนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ เจ็ด สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ โชว์รูมเรายินดีต้อนรับนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ ฝ่ายขายเราเปิดบริการทุกวันนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่งมอบรถให้ลูกค้าสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ